การพูดแบบไม่ยั้งคิดมีโทษมากมากอย่างไรมาฟังเรื่องราวนี้กัน มีพระภิกษุกลุ่มหนึ่งตั้งใจจะเดินทางไปสักการะพระศรีมหาโพธิ์แต่หลงทางอยู่ในป่าเห็นชายคนหนึ่งกำลังไถนาอยู่จึงเข้าไปถามทาง ชายคนนั้นบอกว่าพระคุณเจ้าหลงทางอยู่ในป่าแค่7 วันยังลำบากไม่เท่ากับเขาที่ต้องมาเป็นเปรตไถนาอยู่ตลอดเวลาไม่เคยได้หยุดเลยเป็นเวลากว่า1พุทธันดรแล้ว และยังได้เล่าให้ฟังอีกว่าเขามาเป็นเปรตไถนาอยู่แบบนี้ได้อย่างไร ในสมัยพระพุทธเจ้าที่ทรงพระนามว่าพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเขากำลังไถนาอยู่มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งมาชวนเขาไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเขาพูดออกไปโดยไม่ยั้งคิดว่าเสียเวลาเปล่าๆถ้าพระพุทธเจ้าไถนาแบบเขาได้เมื่อไหร่เขาถึงจะไป ด้วยกรรมที่เขาพูดออกไปแบบไม่มีสติยั้งคิดนี้เมื่อตายไปแล้วทำให้เขาต้องเกิดมาเป็นเปรตไถนาอยู่ตลอดเวลาโดยไม่ได้หยุดเลยและยังไม่รู้ว่าจะหมดกรรมนี้เมื่อไหร่ ดังนั้นนะก่อนที่เราจะพูดอะไรรวมทั้งก่อนที่เราจะโพสต์ข้อความอะไรด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ขอให้เราได้ตั้งสติคิดให้ดีเสียก่อนอย่าทำไปโดยไม่ยั้งคิดจะได้ไม่ต้องไปรับวิบากกรรมอย่างเรื่องของเปรตไถนาที่ได้เล่าให้ฟังมานี้ ฝากแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานไปเตือนสติกันด้วยนะขอ